สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมมาเยี่ยมอีกหนึ่งค่ายครับพี่น้องครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คนละทีม นะครับไม่ค่อยได้ออกไปต่อนกด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ โทรหากันอยู่ห่างๆครับผมโดยไม่ขาดแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปออกต่อด้วยกัน นะครับอันนี้ก็ นกเฉลยนะครับตรงนี้รู้สึกว่ามีอยู่กรงละตัว นะครับหรือยังไง นะครับ ผมก็เลยมาเยี่ยมค่าย นะครับเห็นโทรหา นะครับว่า มีนกที่จะพอแบ่งอยู่ครับพี่น้องครับนะ เนี่ยครับบริเวณนะครับค่าย นะครับเห็นว่ามีของดีอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะครับนานๆทีจะได้ เข้ามาทีนะครับ ให้เอาเป็นว่า สองปีครั้งหนึ่งนะครับสามปีครั้งหนึ่งครับมาเยี่ยมกันนะครับท่านก็มีทีมงานของท่านเนาะอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป ทักทายสิวันนี้มี อ่า อะไรยังไงมีของดีหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เข้ามา หลายปีแล้วนะครับ นี่แหละครับเจ้าของค่ายนรัตครับผมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไปเห็นหน้ากันนานเลย หนุ่มขึ้นหรือแก่ลง
แกลงแกลง
แก่ลงเนาะโอ้โห
งาน <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อ่าทีมงานเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนะครับ <laughs> ค่ายนี้อ่าก็คือพ่อเอนะครับพ่อเอก็ผมก็ไปหาท่านอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าช่วงนี้นรัตไม่ได้ไปหาท่านเนาะพ่อเอเนาะ
โอ้ยสิไปก็ไปทัตี้คู่ไปทัตี้
<laughs> ผมไม่ไปแล้วครับผมอ่ะ วันนี้มาเยี่ยมค่ายเห็นโทรหาผมว่ามีของดีจะแบ่งนะครับนรัตหรือยังไง
ครับว่าสิแบ่งนกครับ
อืมเป็นไงตอนนี้เล่นอะไรเล่นดินเล่นอะไรกับเขาไหม
ดินก็ บ่เป็นตะสแตก
<laughs> เป็นยังไงไปเอามายังไงดินเพาะเองหรือเปล่าหรือว่าไปแบ่งเขามา
ไปแบ่งเขามาแพง
ไม่ผ่าน
ฮะ
ไม่ผ่าน
บ่ผ่าน
เป็นสายไหนสายไทยมาเลหรือว่าสายอะไรยังไง
สายมาเรียพูดมาแต่ทั้ง
หรือไทยของไทยหรือมาเลร้อย
มา มาแต่ทั้งอุบลพุ่นไหม
อ่ามันเป็นสายอะไร
มาแต่ทั้งอุบล เพราะว่ากระสายมาเรียแหละ
เหรอไม่ใช่เขาผสมอ่า
บ่รู้คือกัน
ฟิลิปปินส์นิโกมาให้เหรอ <laughs> มันดำไหมเราไม่ดำเนาะเออถ้าผิวดำนี่ใช่เลยเออ
บ่รู้คือกัน
อู้นกเหลือกี่ตัวนี่นั่นน่ะ
โอ้เยอะเด้
ตอนนี้ อ่า
แถวนั้นมีแต่นกไม้ดอกนั้นนกคัดไว้
อืมโซนนู้นใช่ไหมมาดูพาไปดูไปดู นะครับไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับแต่จริงๆก็สนิทกันอยู่ครับหยอกล้อกันเป็นธรรมดานะครับ นกใหม่ใช่ไหมโซนนี้นั่นแหละ
อันนี้นกไม้ครับนี่
อืม
อันนี้แต่นกไม้หมดนั่น
ครับได้กี่ปีกี่เดือนแล้วนกพวกนี้อายุกรงโดยรวมประมาณเท่าไหร่
โอ้สิบ่ สิบ่หกเดือนแล้วบ่ห
อ๋อห้าหกเดือนแสดงว่านกได้ช่วงอ่าประมาณปลายปีที่แล้ว
ห้าหกเดือนเนี่ย ช่วง ช่วงมันเน่าไหมช่วง ช่วงเดือนใดว่ากุม
<laughs> ช่วงขาดทุนนะใช่ไหม
ยังว่าเดือนยังวะ
เออช่วงลงทุนมันขาดทุน
เดือนยังหึ
อ่า อ่าเดือนไหนล่ะเดือนมิถุนาเหรอมิถุนากรกฎาใช่ไหม
เออกำลังสิงหาสิงหา
สิงหาโอ
เดือน้สิงหาประมาณสิงหา
ครับ น้ำกำลังท่วมเลย
สิงหากันยา
ครับ
นี่แหละ
อ่า
คือตุลานี่แหละช่วงนี้แหละ
ครับ ก็มีของดีไหมล่ะคูอ่างอะไรมีริวมีอะไร
ไอ้พวกนี้มันเป็นนก สามตัวมันเป็นนกคาร่มหนึ่งสองสามเจ้าว่าสิ
อ๋อหนึ่งสองสามนกคารม
มันยังสิสืบโตว่าท่านละ
ครับเอา
ตอนมันเข้ามามันก็เขาเหยียบเลยหน้าตอนน้ำมันก็อันนั้นอยู่ละ
อ๋อครับอันนี้นกใหม่
นกไม้
นะครับ ไหนว่ามี
ตัวนั้น
จะแบ่ง
ตัวนั้นซี่กุกกันตัวนี้ตัวนั้นซี่กุกกัน
หืม สีกุ๊กมาจากไหนอีก
มาจากบ้าน บ้านจีเพิงทงหน้าบ้านจีเพิงไหม
ไปได้ยังไงทีนี้นกสี่กุก
ต่อเอาแล้วไงผู้ใดสิน้ำจับบ่ได้เนาะ
ใช่หรือไม่ใช่นกสองกุกขังรวมกันเป็นสองตัวเป็นสี่กุกแล้วนั่นแหละ
บ่ ไง
<laughs> อ๋อมีตัวเดียวอยู่เนาะเออสี่กุกอยู่นึกว่าเอานกสองกุกสองตัวขังไว้ในกรงเดียวกันเป็นสี่กุก
นี่ตัวเดียวนะ
ไม่ใช่เนาะเออโอ้สี่กุก
มีสี่กุก
เข้าพเนียดเหรอหรือว่าดิน
เขาพะเนียด
อ๋อ
ตัว
สี่กุกมาจากไหนอีกทีนี้
ตัวนี้ตัวนี้สาม
อ่า
ตัวนี้สาม
ไปได้ยินหรือว่ายังไงนั่นแหละ
โอ้ไปได้ยิน
โอ้ไหนเนี่ยมาดูใส่นกสี่กุกไปยังไง
โอ้มันนกไม้มันจะแคะอยู่เด้
เออไม่เป็นไรครับเอามาดูหน่อยนกสี่กุกมันเหมือนนกหนึ่งกุกนกสองกุกไหม
แต่ว่าเล็บมัน เล็บมันคือเป็นยังซี่บัว
ครับก็แซวกันเป็นธรรมดานะครับผม
แต่ว่าเล็บมันเป็นคือเป็นอันนั้นวะ
กันนรัตนี่เล่นกันประจำ ครับ
เนี่ยอาจารย์
ไหนล่ะ
เล็บมัน
ไว้ตรงไหนล่ะ
เล็บ ว่างตรงใดล่ะ
เออโอ้ สี่กุกเต็มไหมหรือสี่กุกให้นะรัต
ห่วยว่ามันไปหาเต็มผลแล้วหลาย
เอาเอา
บ่ทันได้ยินเสียงสามจังเทียไหม
อ๋อ
แต่ว่าบัดกุกสุดท้ายมันยังกุกโดนๆมันยังกุกจังสิแหมมันสิกุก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 จังสิแหมโดนๆมันมันมันเว้นวรรคซะก่อน
อ๋อกุกที่สี่ก็คือเว้นนิดนึง
เว้นนิดนึง
แล้วเต็มไหมเสียงเต็มไหมเสียงกุกสุดท้ายเต็มไหมหรือแบบมีแต่ลมอ๋อไม่ค่อยเต็มใช่ไหม
บ่เต็มปานใด บ่เต็มปานใด
อ่า แต่ว่าคนนี่เต็มอยู่เนาะคนนี่
ว้ายหางเสียก็บ่พอ
<laughs> ไปมาดูครับนกสี่กุก
เบิ่ง บ้านอาจารย์มึงนะไปมันดู
เล็บเป็นอะไร
มันคือเป็นสีดอนๆสันคือบ่ดำ สีเขาสีแดงๆไหมอะ
นก
มึงดู
อ่า นกสี่กุกนี่ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ อ่าเสียงมันเสียงอะไรนะล่ะ
เสียงเสียงเล็กไปหากลางนี่ล่ะ
เสียงเล็กไปหากลาง
เสียงจากห้องๆดู
อืม ครับสี่กุก คูหรือยังคูเดียวหรือยัง
นั่ง
โอ
เขาตะขันโยน้
มีแต่ขันโยนแต่ยังไม่เจอสาม
ยังบ่ทันเตียสาม
ครับ มีแต่สี่กุก
แต่อาจกสิหลุดก็บ่รู้
อืมครับณตอนนี้คือได้ยินก็คือตีเป็นสี่กุกเต็มไว้ก่อน
แม่น
ครับอืม บ้านไหนนะไปได้แถวไหนนะ
บ้านโน่นสีเพิง
อ๋อบ้านโนนน้ำผึ้ง
เออ
นะครับ อ่าโอ้เอาสี่กุกนะครับก็มีถ้ามีสี่กุกขนาดนี้ ห้ากุกมีไหมห้ากุกก็มีเนาะ
หากุกก็สามตัวโอ้สองตัวใส่กันตัวหนึงกุกหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้เออเอาเอาเริ่มเล่นแล้วนะครับได้แล้วเอาทีนี้เห็นว่ามีสามกุกด้วยนั่นแหละ
นี่สามกุก เป็นนกต่อเด้
เป็นนกต่อได้มายังไง
แม่น ว้าย
เอาอีกแล้ว
มันก็หลายปีแล้วเนาะแต่ว่าพอกันอยู่นี่
เออ เออใช่ครับผมไม่ค่อยได้มาหาแกครับเพราะว่ามาหากันทีไรก็คืออย่างเงี้ยแหละครับเออกัดกันอยู่เรื่อยครับพี่น้องครับมันเป็นธรรมดา ในหลักทีนี้สามกุกเป็นนกต่อ
นกต่อ
ได้เฉลยกี่ตัวแล้ว
ว้ายหลายแล้ว
นั่นเอาอีกแล้วครับไอ้ไอ้คำว่าวายนี่น่ากลัวเหลือเกินนะครับ
เนี่ย
เออเข้ามามาดูหน่อยนกสามกุกอ่ะ
เอ้นกสามกุก
อ่าเอาดูตรงไหนตรงเดิมนี่เทียบครูไหมล่ะนกกี่ปีแล้วนั่นแหละประมาณ
ตรงเดิมบ่ มันมันสี่ปีแล้วติฮะ
ประมาณสี่ปี
ประมาณสี่ปี
อ๋อเป็นนกต่อ
นกตัวตั้งผีไป
อ่าเอาเต็มไหมนี่หรือว่าห้อย
โดนโดนจังหลุด
อ๋อแสดงว่าสามกุกเยอะกว่า
หลุด ไอ้ไอ้ เอาสองกุกหอยซะไป เพราะว่ามันสามหลายกว่า
ฮะ ยังไงไม่เข้าใจ
โดนโดนมันยังสองอ่ะนะ
ฮะ
โดนโดนมันยังสอง ขันขึ้นมานี่สี่สามเลย
อ๋อก็อืมมันมันพูดยังไงมันไม่เข้าใจกันนะเนี่ยคือเอาง่ายๆแล้วผมสรุปให้ก็คือสามมากกว่าสอง
เนียน
ก็คือไม่ใช่สามกุกเต็มเป็นสามห้อยอยู่แล้วนะครับ อ่า อืม เอ้าน่าหลัดนกหายครับนกอยู่ไหนนี่อ๋อลืมเปิดผ้า
เออ
โอ้นี่เหลือสามกุก
เนียน
เฉลยเท่าไหร่รวมแล้วนะตอนนี้
ว่าสิว่าเป็นเศร้าอยู่บ่
อืม ครับ สามกุกนะครับเป็นนกที่ต่อมาได้หรือว่าแบ่งเข้ามานั่นแหละ
ต่อมา
ฮะ
ต่อมา
อายุกงกี่ปีแล้วถ้างั้นต่อมา
สี่ปีสามสี่ปีนี่แหละประมาณสี่สามปีสี่ปีนี่แหละ
สามสี่ปีนี้ไปได้มาจากไหนเนี่ยนกตัวนี้นั่นแหละมาจาก
เนี่ย บ้าน บ้านหยังก็ล่ะ บ้านเขาเฮ็ดเสาวันบ้านขุนดานบ่ขุนดาน
อ๋อขุนดานแถวนั้นเป็นนกโคกใช่ไหม
นก
หรือใส่ตามทุ่งนา
นก นกทงนา
โอ้แสดงว่าไปโซนนั้นคือไปโซนทุ่งนาไม่ได้ไปโซนโคก
แม่น แม่นบนแถวบ่ได้ไปแถวโรงเรียน
ครับ ครับ
โรงเรียนบึงชัยนั่น
อืม นี่แหละครับ ขนร่วงไหมตอนนี้ร่วงอยู่นะครับนี่อ่า
กำลังสิล่วง แต่ว่าก็ เอา ขันหอดอยู่ในทอ ขนลวงกะยา
ฮะ ยังไงนะ
ขนลวงกะยาไปต่อขันอย่างเดียว
ขันในท่อก็ขัน
แม่น
ไปหาปลาหรือเปล่าดิ <laughs> ขันในท่อโอ้ยนะครับเอออันนี้สามกุก จะมาในการแบ่งด้วยใช่ไหมตัวนี้แบ่งด้วยใช่ไหมนั่นแหละ
แม่นตัวนี้แบ่งแบ่ง
อ่าไหนนกต่อหลักที่นี่เขาดูนกต่อหลักก่อน
ว่ารักบ่
ครับเอาหลักเอาหลักนะ อ่าอย่าเอาเขตแดนเอาหลัก
เอารักแดนบ่
<laughs> อ่ามาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเทียบครูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เออ
นี่นกหลัก
อ่า ต่อหลัก
แม่นเลี้ยวตันมีกิ๊ก
หลิวตัน
แม่น
มาจากไหนอีกหลิวตันนี่
ตัวนี้แบ่งเข้ามา
ขอแบ่งเข้ามา
แม่น
จากที่ไหนเป็นนกที่ไหน
พู
อ่า
นแถวบ้านบัวใหญ่
โอ้ไกลเหลือเกิน
เอาน้ำเสี้ยนอัน
พ่อพัด
เออน้ำพอพัดมา
เอ อ ได้กี่ตัวแล้ว
เนี่ย
อ่า
โห
เท่าไหร่สอง
หลายนับบ่ถ้วนเลยนี่
<laughs> โอ้ครับหลิวตัน
บักนี่ ยอมรับว่าหมาน
ครับผมอ่ามาดูหน่อยหลิวตันมีคารมไหมอ่างอะไรมีไหม
บ่มีอ่าง
อ่า
แต่ว่าคาลมก็สิมีคำ
มีแต่โอ่งใช่ไหม
สองคำนี่มีแต่โอ่ง
<laughs>
ก็บ่ค่อยคุย
เออเออ หลิวตันเนาะ หัวมันจะมนกลมดีดีเนาะน่าหลัดเนาะนกหลิวตันนี่
มันมีริวอาจารย์มันมีริวตันอีกอยู่เด้
นะครับ ตันแน่นะ
คันรูดกุ๊กให้ทับฮอดหำ
โอ้ยจะได้ทับหำคนแล้วครับทีนี้อ่า โอ้โห
นี่ก็เลี้ยวตัน
ฮะ
นี่ก็เลี้ยวตันนกไม้นี่
ต่อได้อีกแล้ว ฮะ
นกเลี้ยวตัน
มาจากไหน
ตัวนี้มาจากหลังโรงพยาบาลเขาส้นกวาง
เอา
โอ้ยหลังโรงพยาบาลดอกกันบอนไก่
อ่าบอลไก่อีกแล้ว
บอนไก่เก๊กป้อมไหม
อ๋อไม่ใช่
หลังบ้าน
นกที่ผมปล่อยไปเหรอ
บ่รู้แล้ว บ่มีซื้อเนาะ
<laughs> โอ้ไม่มีชื่อเออเอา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 โอเคให้อภัย นะครับ
<laughs>
อ่า นกต่อหลักก็ดูแล้วสามกุกก็มีสี่กุกก็มีนะครับอ่า อ่าคุณไหนเขาจะโชว์ผลงานอะไรอีกทีนี้อันนี้ยังไงตลาดตัวนี้คือ
อันนี้ก็คือนก บ่ค่อยอยากได้ต่อปานใดเพราะว่ามันแพง
แพงยังไงหมายถึงว่าหวงเหรอ
ยานมันตายยานแล้วเจาะ
อ๋อคืออะไรของดีมีของดีแน่เลยฮะ
เลี้ยวตันคู่อ่าง ตันคู่อ่าง
หลิวตันคูอ่าง
แม่น
เอาเอาอีกแล้วทีนี้ครับไม่ได้มาค่ายนี้นานแล้วนี่มีของดีกักตุนไว้เยอะอยู่นะครับนี่ อ่าต่อหรือยังต่อหรือยัง
ต่อแล้วแหงบ่ค่อยบ่ค่อยได้ออก
ต่อแล้ว อืมได้เฉลยกี่ตัวแล้วหลิวตันคูอ่างนี่
มันมันสามตัวอยู่บ่สามสี่ตัวนี่ละ
โอ้ครับ สามสี่ตัวเอาอย่าเพิ่งขนมาหมดเจ๊ค่อยๆห่างกันก่อนนะมันจะไม่คูนะนี่อ่า
เอ้า
เอาคูกันแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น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 อ่าเย็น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 อ่า
มามาสี่ทุ่มมันก็ขึ้นสี่มันก็คู่สี่ทุ่มไป
เดี๋ยว ฮะ
มาสี่ทุ่มมันก็คู่สี่ทุ่ม
มาสี่ทุ่มคูสี่ทุ่ม
แม่น
เออ หมายถึงว่าอะไรนี่
ย่ำขึ้นมันก็คู่
โอ้ครู ถ้าเกิดผมมาห้าทุ่มล่ะ
แม่น คู่คือกัน เพราะว่าคู่มา
เออเอาโอ้ครูผมครู
แม่น
<laughs> นะครับอย่างนี้ครับตลาดครับอย่างนี้เอาอย่างนี้ไงอย่างนี้อะไรนี่อะไรนี่
ตัวนั้น
นะ
เลี้ยวหอยคู่อ่างนั่น
หลิวห้อยคูอ่าง
แม่น
ดูไกลๆมันมีเล็บด่างด้วยใช่ไหมนี่
แม่น
เอา มาจากไหนนี่ตัวนี้มาจากไหนนี่
เรียบด่างสองนิ้ว ตัวนี้มาจาก
แบ่งเข้ามาหรือต่อได้
เอา เอานกไปเปลี่ยนเขาเจ้ามา
โอ้
เอาเอาอัน
ต่อหรือยังต่อหรือยัง
ต่อแล้วได้เสลยมาอยู่นี่ได้เสลยสองสามตัวละมั้ง
อืม อ่าอ๋อ
ของ ของพ่อ
สั่นดิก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 นะครับนกตัวนี้ มันป่วยหรือเปล่าน่ารัก
วาย มันสิป่วยไปไสมึง
<laughs> เห็นไหมนี่มันสั่นนี่ดิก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 เลยดิป่วยได้ดิ
มึง มึงป่วยที่ไส้
<laughs> เดี๋ยวผมเอาไปรักษาเอา
<laughs>
อ่าเออโอ้
สายมงคล
ริวห้อยเนาะริวห้อยเนาะ ริวห้อยนี่ริว
เลี้ยว มันสิเลี้ยวเป็นสาวเงี้ยวๆไปแล้วก็กุกเงี้ยวๆไป
ครับ ครับ
มันสิขันไปจังซี่
อ๋อครับผมกำลังจะถามว่ามันมันมันสับหนึ่งกุกบ่อยไหมครับก็คือมันขันเป็นยกไปเลย
มันบ่เป็นหนึ่ง มันบ่เป็น นะ มันเป็นยกไปเลย
ครับผม
แล้วก็
ยกแรก
กุกไปเลยจังซี่นะแล้ว
เสียงระฆังใช่ไหม
แล้วแล้วแต่บาทมัน
อ๋อ
<laughs>
ครับผม มีเท่านี้เนาะใช่ไหมหลักๆเลยที่จะแบ่ง
มีสี่ตัว
สี่ตัว
แม่น
วันนี้ที่จะแบ่งใช่ไหม
แม่น
มีหนึ่งตัวนี้แหละ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่
เอาแบ่งนกหลักด้วยใช่ไหม
แบ่งเบิด
สาเหตุเพราะว่าอะไรไม่มีเวลา
เพราะว่าสิแอบนกไม้เด้
อ่า
นกไม้มันสิขึ้นมาอยู่สามตัว
อ่า
ขันเขาสิเล่นตาซุ่มนี่
โอ้ไม่มีเวลาเล่น
แม่น
ทีนี้นกนกมันเยอะผมก็เคยเป็นครับพี่น้องครับเมื่อนกเยอะ
มันเลยบ่มีเวลาเล่น
มันจะแบบว่าเอาง่ายๆว่า มันจะเริ่มเบื่อของเก่าครับพี่น้องครับ
แม่น
มันก็เป็นธรรมดาจริงๆมันเล่นดีนะ
เล่นดี
อ่าเพียงแต่ว่าเราอยากจะเล่นนกใหม่ที่เราแบบว่าฝึกใหม่หัดใหม่
เพราะว่าคัน คันซุ่มมันคันซุ่มนี่ย่างมันมามันก็บ่ได้ฝึกซุ่มนั่นเด้บัด
เออเล่นแต่เฉพาะพวกนี้
เอา มีแต่แต่เอาของแท้ไปใส่กันเลยหน้าเขาทีมกัน
ครับอ๋อครับ
มันเลยบ่มีเวลาไปเล่นมัน
ตัวนี้ยังไม่แบ่งตัวนี้คืออะไรนะผมลืมแล้ว
ตัวนี้นกไม้นี่นกริ้วตันเฮือนนี่
อ๋อนกเป็นเป็นนกใหม่ก็เลยถ้าเอาไปแล้วมันก็ต้องไปเลี้ยงใหม่อีก
งาน
ครับก็คือเอาหนึ่งสองสามสี่นี่คือเอาไปก็คือเล่นได้เลย
เล่นได้เลย
ครับเพราะว่านกมีเฉลยทุกตัว
มีสเลยสุดโต
อ๋อครับครับครับเอาก็ คลิปแรกนะครับก็คงเอาไว้ประมาณนี้คลิปที่สองทีนี้จะมาดู ดูตัวแล้วก็ฟังเสียงซิว่าจะเป็นเสียงนกเขาหรือว่าเป็นเสียงเหยี่ยวหรือว่าเสียงกระปูด <laughs> เอาละครับพี่น้องครับคลิปแรกก็ไว้วันนี้ครับไม่ใช่อะไรครับคือผมกับน้าหลานนี่ไม่ได้มาหากันนานก็จริงแต่ว่าก็โทรหากันอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องครับ
นั่นนั่นแต่ละตั้งอยู่ใน
อ่าก็ ฮะ
ตั้งอยู่ในกรงร่วมมันก็ขันหรอบ่มีตุ่มใส่ได้บัดนี้
ไม่ใช่เปิดเทปเหรอ
นั่นเด้ปอก
อ๋อไหนล่ะ
นั่น
อ๋อขันขันครับขันอ่าโอ้
ไอ้นั่นเท้าผาแดงเด้นั่น
นึกว่าเปิดเทปไว้โอเคครับพี่น้องครับ <laughs> ก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับน้าดัดนะครับสายห้าสองนะครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับ